สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Normoyanawet ทุกท่านค่ะ วันนี้แอดจะพาไปเช็คดวงประจำปี 2566 กันนะคะ ว่าปีนักษัตรไหนจะเฮงจะปัง จะดังหรือจะร่วงค่ะ ในปี 66 นี้คือปีเถาะนะคะ หรือว่ากระต่าย กระต่ายเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพ อายุยืน ความโชคดี และเจริญรุ่งเรือง ด้วยความที่กระต่ายมีนิสัยอดทน ตื่นตัว คอยระแวดระวังภัยอยู่ตลอดเวลา ทางโหราศาสตร์เชื่อว่าจะส่งอิทธิพลให้คนที่หุนหันพลันแล่น อารมณ์เย็นลง คิดทบทวนก่อนลงมือทำ ซึ่งจะเสริมให้คนหลายนักษัตรในปีนี้ พบกับความสุขสงบ และตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้อย่างถูกต้อง ถึงแม้กระต่ายจะไม่ได้เป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ด้วยความน่ารักมีเสน่ห์ จึงสามารถดึงดูดเงินทอง ความสำเร็จ และความรักความเมตตาจากคนรอบข้างมาให้โดยแทบไม่ต้องพยายามค่ะ ทางโหราศาสตร์จีนได้แบ่งการเข้าสู่ปีนักษัตรเถาะออกเป็น 5 ธาตุ ซึ่งในปีนี้ตรงกับปีเถาะธาตุน้ำ หมายถึงการเจริญเติบโต ผลิดอกออกผล เทพเจ้าไท้สวยเอี้ยประจำปี 66 มีพระนามว่าผวยซีไต่เจียงกุง ซึ่งจะเวียนมาทุกๆ 60 ปี โดยธาตุน้ำจะเสริมพลังจิต ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการเจรจา รวมถึงอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางการเมือง ที่จะมีผู้นำคลื่นลูกใหม่ก้าวขึ้นมาค่ะ ดังนั้นในปี 2566 จะเป็นช่วงเวลาที่คนกลุ่มใหญ่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก สุขภาพ และการงาน ใครทำอะไรก็จะได้รับผลตอบแทนตามที่ได้ลงทุนลงแรงไว้ โดยเฉพาะผู้ที่เกิดในปีนักษัตรมะแม กุล และวอก จะโชคดีด้านการเงิน มีโชคลาภ ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง หากตั้งใจทำงานยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนปีชงนั้นนะคะ อาจจะต้องเตรียมรับมือกับปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่อาจเข้ามา ซึ่งปีที่ชงมีดังนี้คือ ปีระกา ชง 100% นะคะ ทุกอย่างต้องพึ่งตัวเอง ขณะที่ดาวร้ายเล็งชีวิตรุนแรง ควรระวังอุบัติเหตุเป็นพิเศษ และความอารมณ์แปรปรวนง่าย ส่งผลให้เกิดความขัดแย้ง เดือนที่ต้องระวังคือ มีนาคมและกันยายนค่ะ มีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุนะคะ ส่วนเดือนมิถุนายนและธันวาคม ระวังความผิดพลาดของเอกสารสัญญาต่างๆ ต่อมาคือปีเถาะค่ะ เป็นปีชงร่วม 50% ตรงกับปีนักษัตรของตัวเอง อาจเกิดการกระทบกระทั่งกับคนรอบตัวได้ง่าย ควรอดทนให้มาก พูดแต่เรื่องดีๆ แนะนำให้หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยง แล้วก็เลี่ยงกิจกรรมผจญภัย เพราะว่ามีโอกาสได้รับบาดเจ็บสูง ปีมะเมียและปีชวด ชงร่วม 25% ค่ะ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจและกล้ามเนื้อกระดูก ส่วนดวงของคนที่เกิดในปีนักษัตรอื่นๆนะคะ แอดขออนุญาตนำข้อมูลสรุปของเพจโหรรัตนโกสินทร์มาอ่านให้ฟังกันนะคะ เริ่มจากดวงชะตาของปีชวด หนูนำโชคค่ะ เป็นปีนักษัตรสุดปังนะคะ ต้อนรับตรุษจีนเริ่มตั้งแต่ 2566 วันที่ 22 มกราคม ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2567 ผู้ที่เกิดในปีชวด สุดเฮงสุดปัง ดวงดี มีโชคลาภก้อนใหญ่ การงานเจริญรุ่งเรือง ความรักสดชื่นสดใส สุขภาพดี แฮปปี้สุดๆไปเลยค่ะ ต่อไปคือดวงของปีฉลูนะคะ เป็นบัวเหงาค่ะปีนี้ อย่าเรียกว่าโสด ให้เรียกว่าคนโปรดยังไม่มา ค้นฟ้าคว้าดาวกันต่อไปค่ะ การงานคิดก่อนพูดเสมอ เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง มีโอกาสเปลี่ยนงานสูง การเงินการลงทุนมีความเสี่ยงสูงมาก อย่ารีบร้อนค่ะ ช้าๆ แต่มั่นใจดีที่สุด สุขภาพใกล้หมอไว้สบายใจค่ะ คนป่วยจะทุเลา มาถึงปีขานนะคะ ดวงชะตาปีขานเสือหัวเราะ เป็นเสือร้องไห้มาหลายปีค่ะ ขอเป็นคนดวงดี เป็นเสือหัวเราะสักหน ความรักเลือกคนที่ใช่แล้วไปกันต่อ การงานทะยานไปข้างหน้า โอกาสดีมาถึงแล้ว รีบคว้าไว้ อย่าปล่อยให้ผ่านเลยไป การเงินนั้นเป๋าตุงทั้งรายได้เสริมและการลงทุน สุขภาพออกกำลังกายสม่ำเสมอ แข็งแรงเวอร์ไม่มีกังวลค่ะ แล้วก็มาถึงดวงชะตาปีเถาะกระต่ายร่าเริงค่ะ ดวงชะตาปีนี้ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ความรักเข้าใจกันมากขึ้น สดชื่นสมหวัง การงานราบรื่นเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังไม่ควรเปลี่ยนงานในปีนี้นะคะ การเงินหาได้แต่ไม่เหลือเก็บ งดลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงด้วย ควรวางแผนการใช้เงินให้รอบคอบกว่านี้ สุขภาพเลี่ยงกิจกรรมกีฬาผจญภัย เพราะมีโอกาสบาดเจ็บค่ะ ต่อไปเป็นปีมะโรง มังกรสู้ชีวิต ปีนี้ต้องออกเผชิญโลกกว้าง โต้คลื่นชีวิต สู้แล้วรวย ควรให้ความสำคัญกับคนที่แวดล้อม คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ความรักให้เวลาเพื่อเรียนรู้นิสัยใจคอ และปรับตัวเข้าหากัน จึงจะพบกับวันชื่นคืนสุข การงานต้องทุ่มเทแล้วก็ทำงานหนักจึงจะพบกับความก้าวหน้าค่ะ ส่วนการเงินนั้นหาเงินเพิ่มขึ้นก็ยังไม่พอ ต้องประหยัดให้มากขึ้นด้วย บัญชีจึงจะไม่ติดลบ สุขภาพออกกำลังกายแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารการกิน ถึงเวลากลับมาเอาใจใส่ตัวเองก่อนที่จะเจ็บป่วยนะคะ ดวงชะตาปีมะเสงค่ะ งูสู้ต่อไป ชีวิตเดินมาถูกทางแล้ว แค่ยังไม่เห็นแสงสว่าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าฝันค้างขนาดนั้นนะคะ ชีวิตต้องสู้ต่อไปให้ถึงจุดหมาย ความรักก็ถึงเวลาตัดสินใจเลือกได้สักที ถ้าเขาจะชอบ อยู่เฉยๆเขาก็ชอบ การงานเป็นปีที่ต้องระวังศัตรูผู้ไม่หวังดีคอยสกัดดาวรุ่งตลอดทาง เอาใจใส่งานที่ทำด้วยความระมัดระวัง อย่าพลาดค่ะ การเงินนั้นรัดเข็มขัดให้แน่น ปีนี้กระเป๋ารั่ว สุขภาพ ดูแลสุขภาพใจให้ดี ความเครียดทำให้ไม่มีความสุข นั่งสมาธิช่วยได้นะคะ แล้วก็ปีมะเมีย ม้าศึกค่ะ เป็นปีที่จะต้องสู้ชีวิตอย่างหนัก ทั้งเรื่องการงานที่จะมีปัญหามากมายให้แก้ไข การเงินที่เหวี่ยงแรง ไม่สม่ำเสมอ โดยเฉพาะกับสุขภาพ ปล่อยปละละเลยไม่ได้เด็ดขาด ปีที่เหนื่อยยากแบบนี้ดูแลครอบครัวให้ดี เป็นแหล่งพลังงานเดียวที่จะทำให้คุณผ่านพ้นความทุกข์ไปได้ อ่อนล้ายังไงก็แค่กลับบ้านพักผ่อน จะทำให้มีกำลังใจลุกขึ้นมาสู้ศึกชีวิตต่อไปค่ะ สำหรับปีมะแม่ แพะหากิน เป็นปีที่โดดเด่นมากในเรื่องของหน้าที่การงาน ความขยัน และการเป็นมืออาชีพ จะทำให้เป็นปีแห่งความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในชีวิต ความรักและความสัมพันธ์ต้องให้พื้นที่ส่วนตัวกันบ้าง ไกลแค่ไหนคือใกล้จะได้ไม่อึดอัดค่ะ การเงินนะคะ หาได้ต้องใช้ให้เป็นด้วยก็จะไม่ลำบาก สุขภาพระวังอุบัติเหตุทั้งตัวเองและบริวาร มีประกันเอาไว้ก็อุ่นใจนะคะ ดวงชะตาปีวอก ลิงทะยาน ได้หมดถ้าสดชื่น ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ใจกล้าแล้วออกไปท้าทายโลก ความรักอยู่กันด้วยความเข้าใจ คนโสด รักไม่ยุ่ง มุ่งแต่หาเงินค่ะ การงานก็เจริญก้าวหน้า ได้เลื่อนตำแหน่ง การเงินขยันและประหยัด การเงินไม่ติดขัดแน่นอน สุขภาพไม่มีเรื่องให้น่าหนักใจนะคะ ดวงชะตาปีระกา หรือว่าปีระกำ สงสารน้องไก่ได้รับผลกระทบโดยตรง เตรียมตัวโต้คลื่นชีวิตทั้งเรื่องการเงินการงานและความรักนะคะ เริ่ม 22 มกราคม 66 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 67 เลยนะคะ ต่อไปเป็นดวงชะตาปีจอ หมาพารวย เป็นปีที่โชคดีมีความสำเร็จ ทำธุรกิจมีกำไร ร่ำรวยสมใจ ความรักเป็นเรื่องรอง เงินทองต้องมาก่อน การงานสู้แล้วรวยประสบความสำเร็จ การเงินก็ไหลมาเทมา ออมในรูปทรัพย์สินเพื่ออนาคตไว้ด้วยค่ะ สุขภาพมักสวนทางกับเงินนะคะ รวยแต่ป่วยง่าย ใกล้หมอไว้สบายใจสุดค่ะ ดวงชะตาปีกุล ปีหมูยิ้ม ผู้ที่เกิดปีหมูคนโสดจะโดดเด่นมากในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์ได้แต่งงานสูง การเงินการงานราบรื่น มีรายได้เพิ่มจากอาชีพเสริม การลงทุนควรค่อยเป็นค่อยไป เสี่ยงมากระวังขาดทุน สุขภาพ อารมณ์และความเครียดจะกระทบผิวพรรณและทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเสริมความเฮงในปีเถาะธาตุน้ำนี้ แนะนำให้ไปว่ายน้ำ ท่องเที่ยวในสถานที่ใกล้น้ำ เช่น ทะเล น้ำตก ปลูกป่าปลูกต้นไม้ รวมถึงจัดวางสิ่งของสีเขียว เอาไว้บริเวณกลางห้องรับแขก ห้องนอน ห้องทำงาน หรือบนโต๊ะทำงานนะคะ เพื่อดึงดูดพลังบวก แล้วก็เสริมมงคลในปี 66 นี้ค่ะ จบคลิปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์และติดตามช่องให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ